ครับสวัสดีครับนี้อยู่ที่ อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับวันนี้มา เทศกาลลอยกระทงนะครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศภายในงานนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับตอนนี้ ก็เป็นเวลาประมาณ หนึ่งทุ่ม สองทุ่มนะฮะกับสองทุ่มแล้วนะครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศคึกคืนนะครับก็มี ลอยกระทงแล้วก็ ประกวดนางนพมาศ แล้วก็ตักไข่ปลาเสี่ยงโชคนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนะครับ
ประเพณีอีสาน นะครับก็เป็นวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณ นะครับสอนให้คนอีสานบ้านเรานะครับมีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับแขกไปไทยมาก็ต้อนรับขับสู่นะครับ มารยาทที่ดี ขับสู้นะ
หลายหลายหลาย
ขับสู่ <laughs> สู่อีสานนะครับ สุดแสนเสียดาย
บรรยากาศก็คึกคืนนะครับ เสียงอาจนิด
องค์ พระธาตุพนม
เสียงอาจดังนิดนึงนะฮะ
ก่อนนี่เคยกราบกลมกลับมาถล่มจมพระ ดีใจเป็นอย่างมากนะครับ ชาวต่างประเทศมานะครับมาได้ ถ้าหากว่า ต่างๆเรา เดินทางจะมากับเรา
ครับดูเส้นทางที่ผมมาทำคลิปนะครับแฉะไหมครับ แฉะมากนะฮะ
ไปนะคะ
ครับตัวนี้ก็เป็น
ก็เป็นชุดการแสดงจากชุมชนบ้านดานนะคะ
กระทงนะครับที่ ได้รับรางวัลชมเชยนะครับก็ นี่นะฮะ นี่ก็เป็นรางวัลชนะเลิศอันดับสอง
ร่วมกับชุมชนบ้านดานและก็ชุมชนบ้านกลางนะคะ ชื่อชุดการแสดงว่าออนซอนอีสานนะคะผู้
ชนะเลิศนะครับตัวนี้ ครับก็เจอน้องชายตัวเล็กๆนะครับมาลอยกระทง <laughs> แล้วเลย เจอน้องชายครับแม็ก มีกระทงให้ไอ้ยืมร้อยอยู่ มีกระทงให้ยืมร้อยอยู่ ได้หลังครับผ่อนไปสิ เรื่องสิเมื่อวันนี้ ครับตัวนี้ก็เป็นบรรยากาศการลอยกระทงนะครับ อ่าเป็น น้ำจากอ่างเก็บน้ำหนองสีนะฮะ นี่ครับ คนค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ผมขออนุญาตออกจากตรงนี้นะครับเพราะว่าเสียงค่อนข้างดังนิดนึงนะครับ
อุทิศบุญ ตัดกรรม นะครับทางหลวงตาก็จะให้ศีลให้พร
นิดนึงครับ เสียงกันอีกแล้ว
แล้วก็ ประมน้ำมนต์ ให้กับท่าน
เสียงค่อนข้างดังนะขออนุญาตออกจากตรงที่เพลงก่อนนะฮะขออนุญาตเดินดูรอบๆงานก่อนนะครับ
นะครับ ให้ท่านได้
ถ้าเราจะไม่ได้ลอยนะครับ คนเยอะ ก็ขออนุญาตเก็บบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับ ไปฝาก ผู้ที่อยากกลับบ้านกันนะฮะ บริเวณรอบข้างก็มีของกินเยอะนะครับ พวกลูกชิ้นทอดอาหาร กินง่ายๆเยอะมากนะครับ ส่วนมากก็จะมีร้านขายของนะครับ มีประมาณนี้นะครับ หมดแล้วนะฮะ
ว่าอยู่ถามว่าอินเดียแล้วมันคงเรื่องยัง
ก็ หมดแล้วนะฮะเดินกลับนะครับ หมดแล้วไม่มีอะไร
ทางโน้นไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่ขบวน
ส่วนมากก็จะมีของขาย ตอนนี้หิวนะครับ ไม่รู้จะกินอะไร ครับผมก็จะมากินลูกชิ้นกันนะครับ เอ๊ะ <laughs> ไอ้ลูกชิ้นร้านนี้บอกเขาว่าแจกฟรีนะ
เป็นอีหยังเนี่ย
มันบอกลูกท่านบอกเขาว่าแจกฟรีลูกชิ้นร้านนี้
มาลอยกระทงมันยังคือถือไฟสายไฟหยังมานำเดียวนี่
<laughs>
บ่เห็นห่วงบ่มันคือจังได แย่งไฟไปเลยบ่ อร่อยครับอร่อย
ไอ้มันไฟนี่
มาคนเดียวครับ
ครับคือเดียว อ๋อ
โปรโมทครับร้านดิติ โปรโมทกูยังร้านเขาเลย
เอาผมร้านเนี่ยฝากร้านเนี่ยเอาฝากร้าน
ก็ฝากร้านด้วยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไม่ได้อยู่
ครับตอนนี้ก็มาลูกชิ้นนะครับ โอ้เนาะ
เดี๋ยวเบิ่งกินเขาวย่อยปอกปอกปอก บอกแอด
ฝากสวัสดี เอฟ ซี แอด
สวัสดีครับ
หมูหมูหมู ของเลี้ยงหมูเมื่อกี้ ผันผันชีวิตมาเป็นพ่อค้าลูกชิ้น ขยันนี่ เอาเมียอีกผู้หนึงเนี่ยสบายเลยนี่
เอาสั่งได้บ่ เดี๋ยวเลยครับเลย อ่านได้พอนะกิน มารถนะรถแก๊สอ่ะ
ครับเดี๋ยวก็ หาอะไรกินต่อนะครับ
เอาใส่ไข่อันหนึ่ง
สิบห้า
โรตีนะครับ
โอ้กำลังสิบอกว่าบ่ใส่น้ำตาล
อ๋อใหม่ก็ได้
เฮ็ดไหมได้ป่ะครับ
ค่ะ
ได้เลยได้เลย
ครับผมขอบคุณครับเดี๋ยวไปดูการทำกันครับ
ได้เลยเหรอ อืมร้อน
ขายดีป่ะครับวันนี้
ขายดี
คนหลายเนาะ
จะหมดแล้วเหลือนิดเดียว ไปไหนจ๊ะ
โรตี อันจะบาท
ธรรมดาละเจ็ดบาทแต่ไข่สิบห้าจ้า
อีกสองบาท
แม่
ซื้อลูกชิ้นไปแล้ว
ย่างมาหาอยู่สนามฟุตบอลแค่นี้แล้วสนาม
มีบาท
บอมาหาอยู่สนามฟุตบอล
เอาหกอันนะคะ
เจ็ดอันเท่าไหร่
อันสี่สิบเก้า
เจ็ดอันสี่สิบเก้า หกอันเท่าไหร่
สี่สิบสอง
กี่บาท
โอเคก็ได้ค่ะ
ครับ เอาเรา
น่ากินมากนะครับ หอมนะฮะ
ยังไม่หายร้อนใจเย็น
ของผมเอาแบบไม่ใส่ไข่นะครับ ธรรมดาเจ็ดบาทใช่ไหมฮะธรรมดา
โอ้ย ดูหลายอย่างมากอะคุยไปหลายรอบ
ไม่ได้บอกแต่ละคนก็จอดหลัง
ตลาด
ครับเดี๋ยวของผมขอกินเลยนะครับ ร้อนร้อนนะต้องเจอ ร้อนร้อนต้องเจอนะครับ เจ็ดบาทนะครับ ตัวนี้ธรรมดา โอ้โห
เมื่อวันฮาโลวีนไง ฮาโลวีนวันฮาโลวีนวันฮาโลวีน
ร้อนนะฮะ มันมองตรงกัน
วันฮาวันฮาโลวีนตรงกันกับวันลอยกระทง มันก็จะมาในธีมแบบ
อร่อยนะไม่หวานมาก
ร้อนๆนิดนึง
อร่อยแล้วฮะ ใช่ปะ ใส่ไข่กี่บาท
สิบห้าบาท ราคามาแล้ว
ครับผมยังไงก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ นี่นะครับ
ขอเสียงกำลังใจให้กับ
ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่า
สี่สิบแปดนักการนักแสดง
ค่อนข้างจะหมดแล้ว ยังไงก็
ชุดนี้นะคะ
ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตามครับฝากกดแชร์กด subscribe นะครับหนึ่งปลายนิ้วหนึ่งกำลังใจนะครับ
ค่ะสำหรับใน ชุดการแสดง นะคะจากโรงเรียนบ้านสิริขุนหาญ
ให้กับการทำคลิปของผมด้วยก็นำคลิป
ร่วมกับชุมชนบ้านสิริขุนหาญนะคะ
มานำเสนอพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปแล้วครับผมครับบ๊ายบาย
ก็ได้ สวยงามเรียบร้อย